ขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนที่เราปรับระดับพื้นให้มันแบนแล้วใช่ไหมครับ แต่ตรงมุมเนี่ยมันไม่สามารถที่เอาเครื่องกบไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเครื่องมือโบราณชิ้นหนึ่งนะที่จะช่วยในการทำปรับความเรียบตรงมุมเนี่ยให้มันได้ระดับก็คือเจ้าตัวนี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่ากบไม้นะครับ มาเข้ามาดูใกล้ๆกันว่าผมจะทำกรรมวิธียังไงเพื่อให้ระดับผิวตรงนี้เนี่ยมันเกิดความแบนราบนะครับ ในตำแหน่งที่มันอยู่มุมตรงนี้เนี่ยครับซึ่งระดับไม้ตรงนี้เครื่องกบมันเข้าไปไม่ถึงนะครับ ผมก็ได้ใช้ตัวนี้แหละ ที่มีเขาเรียกว่าความเป็นฉากของมุมห้องเนี่ยอยู่นะครับ ในการไถเข้าไปนะ ตัวนี้เก่าโบราณแต่เจ๋งนะครับ มันสามารถที่จะทำเหนือกว่ากบไฟฟ้าได้ตรงที่ว่ามันสามารถเข้าไปได้ถึงมุมเลยนะครับ มาผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่าระดับที่มันจะเลื่อยหรือมันจะเฉือนเนื้อตรงนี้ให้มันเข้าไปถึงมุมได้เนี่ยทำยังไงนะเนี่ยกดหน้าไม้ให้มันแนบกับพื้นนะฮะแล้วเราก็ไถไปเรื่อยๆ เนี่ยพอเราได้ยินเสียงเชียบเชียบเชียบเมื่อไหร่นั่นคือมันกินเนื้อไม้ละ นะ เห็นไหมเพื่อนว่ามันจะเข้าไปเฉือนเนื้อไม้ที่อยู่ข้างใน ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตรงนี้มันจะเรียบ พอมันเรียบปุ๊บเราก็สามารถที่จะ วางคิ้วให้มันแนบกับพื้นได้อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ มาเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการขัดกันต่อไป อุปกรณ์ที่ใช้กับงานไม้นะครับมันก็จะมี อย่างนี้นะครับ คือเป็นงานไม้สมัยดั้งเดิมที่เขาใช้กันนะฮะช่างไม้ที่เขามีกันก็คือเหล็กฉากวัดระยะนะครับวัดมุมวัดองศา เราจะหาดูกันได้ยากมากนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ สำหรับช่างไม้ สมัย อยุธยาก็ว่าได้นะครับ คือมันจะเป็นงานไม้ที่เครื่องไม้เครื่องมือช่างไม้ทุกคนสมัยก่อนนี่จะต้องมีกันนะครับซึ่งหาดูได้ยากวันนี้ผมเลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า งานไม้ช่างไม้ที่เขามีกันสมัยก่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะนี่คือไม้ฉากไว้วัดระยะหรือวัดองศาในการตัดนะครับ ซึ่งมันสามารถเอียงนะ เอียงได้ตามใจเราต้องการเลยสมมติว่าเราต้องการแบบที่มันกี่องศาแล้วก็ เอาไปทาบไว้นะพอมันได้ระยะความเอียงของมุมไม้แล้วเนี่ยเขาก็ไปทาบกับชิ้นงานที่เขาจะตัดนะฮะถึงความยาวแต่ละข้างเท่าไหร่นั้นแล้วก็ มันก็จะมี ระยะบอกนะ ทั้งสองข้างเลย ความยาวนี่ เขาจะบอกเป็นเซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้คือ กบเหล็ก กบเหล็กก็ใช้ดีนะเพราะว่าการเหลาเนี่ยบางที ตัวนี้เนี่ยมันยังเข้าเนื้อไม้ได้ไม่ดีนะเพราะว่าใบมีดเนี่ย มันจะตายตัวเนี่ย คือตัวนี้มันไว้ขัดละเอียดนะฮะขัดความตรงให้ละเอียด ให้หน้าไม้เนี่ยให้ชิ้นงานของไม้เนี่ยมีความแบนราบสูงนะคือใช้ตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะขัดหยาบแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันสามารถปรับระยะใบมีดได้นะครับ ปรับให้ลึกให้กินเนื้อไม้ลึกตื้นได้ตามที่เราต้องการเลย ซึ่งใช้ดีมากนะตัวต่อไปนะอันนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นวงเวียนได้ด้วย เวลาใช้งานตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะ กำหนดวงไว้ฮะตามที่เราต้องการนะเราสามารถเลื่อนตัวเนี้ย ไปซ้ายไปขวาได้ ถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ยมันก็จะเพิ่มความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางนะวิธีใช้ก็คือ รูดเลยฮะ ถ้ากดแรงๆมันจะเป็นรอยให้เราเห็นเลยว่าเราต้องการชิ้นงานโค้งขนาดไหน นะบวกกับมันสามารถตั้งเป็นองศาได้ องศานี้คือจะคล้ายๆกับตัวนี้นะแต่ตัวนี้มันจะวัดความยาวขององศาแต่ตัวนี้มันสามารถวัดองศาได้เลย โอเค ตัวต่อไป อันนี้ก็คือสิ่วตัวนี้มันไว้สำหรับแซะมุมที่มันเล็กแคบๆอย่างเช่น นี่ กล้องซูมมาที่ตัวนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอากบไฟฟ้าหรือเอากบสมัยก่อนเนี่ยขูดได้นะครับ ซึ่งกบสมัยก่อนขูดได้ก็จริงแต่ว่าใบมีดเนี่ยมันจะไปโดนหินอ่อน ซึ่งหินอ่อนตัวนี้เราก็ไม่อยากให้ใบมีดไปโดนนะเพราะว่าถ้าใบมีดไปโดนหินอ่อนหนึ่งหินอ่อนเป็นรอยนะฮะสองใบมีดเสีย เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ จนมาต้องเป็นตัวนี้นะ อุปกรณ์ตัวนี้ดูเรียบง่ายเหมือนกับว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีนะครับมันสามารถบังคับใบมีดได้ ซึ่งเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันอยู่ที่ด้ามจับเลยถ้าด้ามจับเล็กมันก็จะจับกดได้ไม่ดีแต่นี่คือมันกำลังเหมาะมือเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอียงเข้าทางนี้เราก็จับได้มั่นคง แล้วก็กดไถไปเลย เนี่ยผลงานที่ผมได้ทำการ ขูดเอาเนื้อไม้ออกเพื่อให้มันได้ระดับเดียวกับหินอ่อนให้มากที่สุดนะ ทั้งด้านในและด้านนอก ชิ้นงานก็จะเป็นอย่างนี้ฮะซึ่งกบไฟฟ้าไม่สามารถทำได้นะนอกจากอุปกรณ์สมัยก่อนของช่างไม้สมัยก่อนเนี่ยถึงจะเข้าได้ถึง ต่อไป ในกรณีที่ เป็นงานเจาะนอกสถานที่ที่ก่อสร้างซึ่งยังไม่ได้ขอไฟฟ้าหรือยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง ตัวนี้คือสว่านมือ สว่านมือนี่คือ ดู โบราณแต่ว่ามีความ original แล้วก็มีความคลาสสิกสูงนะเพราะว่าการหมุนหรือการอะไรเนี่ยมันสามารถบังคับซ้ายขวาได้นะในกรณีตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ให้มันหมุนไปทางขวาเพื่อเจาะเพื่อใช้ดอกสว่านในการควงเข้าไปนะแต่ถ้าเกิดเราต้องการถอดน็อตเราเพียงแค่หมุนตัวนี้ฮะหมุนกลับมาอีกด้านหนึ่ง เท่านี้เอง มันก็สามารถที่จะ กลับไปอีกด้านหนึ่งได้ เนี่ยอันนี้คือหมุนเจาะใช่ไหมครับ แต่พอเรา หมุนกลับด้าน นี่หมุนไปด้านนี้ คราวนี้มันก็จะหมุนกลับได้ นะ หมุนกลับด้านนี้ ถ้าเราหมุนกลับไปด้านนี้ มันก็จะสามารถกลับไปอีกด้านหนึ่งได้ คลาสสิกเจ๋งแล้วก็หาดูยากอีกตัวหนึ่ง ส่วนด้านจับตรงนี้มันจะเป็นตัวถอดแล้วก็จับดอกสว่านหรือจับอุปกรณ์ถอดน็อต นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ ส่วนพอเราเข้าเจาะเข้าชิ้นงานแล้วเราต้องการที่จะหมุน หรือว่าทะลวงชิ้นงานให้มันเป็นรูแล้วก็เพียงแค่หมุนไปอย่างเงี้ยตามนี้เลยนะถ้ามีดอกสว่านสมมุตินะถ้ามันมีดอกสว่านเนี่ยมันจะจิกเข้าไปที่ชิ้นงานเลยแล้วเราก็หมุนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะอิสระฟรีซ้ายขวาได้เลยนะครับ หาดูยากอีกชิ้นหนึ่งนะครับตรงนี้ ต่อไป ตัวนี้ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับคือการเข้ามุมเนี่ยตัวนี้มันสามารถเข้ามุมได้ดีนะเพื่อจะปรับระดับพื้นด้านล่างเนี่ยให้เรียบตรงนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเวลามันโก่งเข้ากำแพงเข้ามุมกำแพงแล้วเนี่ย เลื่อยอะไรเข้าไม่ถึงตัวนี้เข้าถึงเลยครับเยี่ยมยอด ใบเลื่อยเขาก็สามารถที่จะปรับระดับได้เหมือนกันนะครับถ้ามันสึกหรือมันเริ่มไม่คมแล้วเนี่ยเราสามารถถอดชิ้นไม้ตรงนี้ออกมาเพื่อจะเอาใบมีดเนี่ยมารับใหม่ได้ และต่อไปก็คือพวกสิ่ว สกัดทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้นะฮะคือช่างไม้เนี่ยเขาก็จะมีเตรียมไว้ก็มีสิ่วเล็กสิ่วใหญ่นะฮะ สิ่วแหลม อันนี้แซะมุมแลบมุมเล็กและก็ลึกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเวลาเราจะ เกี่ยวชิ้นงานไว้ในที่ที่มันซิกแซกอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน นี่ เก่าแต่เจ๋งฮะตัวนี้นี่คือมันทั้งตอกแล้วก็ย้ำได้นะ ย้ำในจุดที่มันเราต้องการที่จะ เป็นเหมือนกับย้ำดอกตะปูอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ตอกด้านนี้ลงไปฮะ อุปกรณ์ของช่างไม้ก็จะมีเป็น ค้อนแปลกๆฮะตัวนี้ก็ไว้สำหรับ ตอกก็ย้ำฮะซึ่งบางทีเขาก็ ช่างสมัยก่อนเขาจะ DIY ไว้เหมือนกันนะว่า จะทำยังไงให้มันเหมาะกับอาชีพเขานะเขาก็จะแปลงชิ้นงานพวกนี้ออกมาแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าของพวกนี้มันเป็นถึงระดับช่างปรมาจารย์ที่เขาทำงานไม้อยู่นะครับแล้วทีนี้ ชิ้นงานพวกนี้เขาได้อนุเคราะห์ให้เรามายืมมาใช้นะครับแล้วก็ เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับเป็นชิ้นงานที่หาดู ได้ยากครับแม้แต่จะ ไปตามตลาดของเก่าก็ไม่ค่อยมีนะ นี่ อันนี้มันจะเป็นจริงๆแล้วนะครับมันจะเป็นแบบเครื่องไว้ทุบพวก เนื้อนะฮะ ทุบพวก อะไรที่มันแบบต้องการให้เนื้อมันยุ่ยซุยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่างไม้เขามาแปลงทำเป็นที่ตอกหรือว่าที่ย้ำ ชิ้นไม้หรือว่า ทำในลักษณะตีเนื้อไม้ให้มันเป็นขุยฮะบางทีมันเข้าไปซอกเล็กๆแล้วมันไม่สามารถที่จะทำให้ไม้ แหลกได้เขาก็จะใช้ตัวนี้ฮะในการทุบให้มันยุ่ยแล้วก็เอากบตัวเนี้ยใส่อีกทีหนึ่งนะ มันก็จะช่วยทำให้งานสะดวกโยธินง่ายมาก และนี่ก็จะเป็นสว่านมืออีกชิ้นหนึ่งฮะไว้เจาะเวลาเราต้องการที่จะทำรู เล็กๆนะฮะเพื่อจะนำดอกสว่านเพื่อจะนำดอกน็อตเกลียวปล่อยเนี่ยยึดเข้าไปอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นชิ้นงานที่สะดวกแล้วก็ใช้ได้เร็วคล่องมือนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกบไว้เหลา เส้นกระดองนะเหลาเส้นโครงประตูวงกบนะฮะ วงกบหน้าต่างหรือว่าจะเป็นวงกบประตูที่มันจะเป็น ลายเป็นช่องที่
ลายแบบนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับเราสามารถที่เอาเนี่ยเข้าไปเหลาให้มันคมได้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวเหลาให้ได้ตามแบบที่เราต้องการเนี่ยคือชิ้นนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น ครับตัวนี้มันจะเป็นสิ่ว ขูดให้เป็นร่องฮะ แล้วร่องนี้ก็คือ จะเป็นร่องกว้างหรือร่องแคบก็ใช้ตัวเดียวนี้เลยนะเพื่อในการขูดถ้าขูดไปทางซ้ายมันก็จะขูดร่องซ้าย หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวามันก็จะขูดร่องขวาฮะมันจะเป็นลักษณะ ขูดให้เป็นร่องกว้างๆได้ฮะตามยาว มาเรามาดูชิ้นนี้กัน นี่ อุปกรณ์ที่ต้องมีตัวหนึ่งนะครับที่ เราได้มาดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับ หัวตะปูแล้วก็ถอนนะครับซึ่งหาดูยากอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะไปเจอ ในเครื่องมือ ร้านเครื่องมือโบราณโบราณนะถึงจะมีนะครับ นอกนั้นก็ จะเป็นพวกสิ่วสกัดเล็กๆนะบางทีเราก็ต้องหาหัวน็อตเนี่ยมาแปลงเป็นสิ่วเหมือนกันนะเพื่อในการแซะ นะ อันนี้ก็จะเป็นใบเลื่อยนะครับซึ่งเราก็ต้องมีสแปร์ไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอย่างชิ้นนี้เนี่ย นะครับ มันจะเป็นตัวปรับไม่ให้ ปรับ เวลาต้องการที่จะปรับใบมีดฮะ ปรับใบมีดเพื่อจะเหลา ปรับหน้าไม้ฮะมันก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะเพราะว่าบางทีแล้วถ้าเราไถไปทางนี้เนี่ยมันก็แค่ปรับละเอียดเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนี้ไปแล้วเราก็ กดมันลงเนี่ยฮะแล้วเราก็ขูดไปเนี่ยมันจะเป็นตัว กินหน้าไม้หรือ เร่งปรับหน้าไม้ให้มันเรียบขึ้นคือเขาเรียกปรับหยาบนะครับคือใช้ใบเลื่อยตัวนี้ โอเคครับมา ต่อ ซูมมาที่ป้าเลย ครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้แบ่งๆกันไปนะเพราะว่าเผื่อใครที่เขายังไม่เคยเห็นเครื่องมือช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะได้เห็นนะได้สัมผัสได้รู้สึกได้ว่าอ๋อเครื่องมือที่เขาใช้กันสมัยก่อนคือเป็นพวกนี้เองนะเพราะว่ามันหาดูได้ยากแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่เป็นพวกกบไฟฟ้าแล้วก็ กบที่มันไม่สามารถที่จะเข้ามุมได้เนี่ย นอกจากเครื่องมือช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงจะทำมาให้ adapt หรือว่า DIY ได้ง่ายกว่านะการใช้ก็จะคล่องตัวกว่าเยอะ โอเคถ้าเกิดเป็นกบไฟฟ้าสมัยนี้แล้วเนี่ย นิดๆหน่อยๆก็ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันสลับซับซ้อนแล้วมีราคาค่อนข้างสูง ซึ่ง อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะสู้เครื่องมือสมัยก่อนไม่ได้ถ้าเกิดเครื่องมือสมัยก่อนเนี่ย ช่างเขาสามารถที่จะ adapt หรือ DIY หรือดัดแปลงทำให้เข้ากับชิ้นงานเขาได้ง่ายกว่าครับผมฝากด้วยนะครับช่องที่ผมทำอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ช่องที่ผมทำอยู่ทาง Facebook คือช่องคุณพนมพรนะครับส่วนช่องอีกช่องของทาง YouTube นะพนมพรใจรักช่างไปอยู่ที่ครับผมฝากด้วย เรามาดูกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเกลียว ตัวตอกเพื่อจะยึดน็อตตัวใหญ่ พอเราตอกไปได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เอาคีมล็อกบีบแล้วก็หมุนนะเพื่อในการตับ เกลียวนะ หรือทำให้ไม้เนี่ยเป็นเกลียวเพื่อในการขันน็อตยึดนะส่วนใหญ่แล้วน็อตสมัยก่อนก็จะเป็นตัวใหญ่ๆประมาณนี้ฮะ เพราะว่าหนึ่งมันช่วยรับน้ำหนักหรือใช้งานแข็งแรงได้ดีกว่า ซึ่งเราจะหาตัวตัดเกลียวเล็กๆตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย ค่อนข้างจะหายากนะ โอเค มา ซูมหาป้า ครับ บ๊ายบาย